ตอนนี้ครับนี่คือโฉมหน้าของสี่คนที่มีโอกาสเข้าไปชิงเงินแสนนะฮะคุณไปคุณพลอยคุณณดลและคุณตา ข้างหลัง ยี่สิบห้า ช่องนี้จะมีดาราอยู่คนหนึ่ง รู้ว่าเป็นใครเมื่อไหร่กดเพื่อตอบทันทีถ้าตอบถูกเข้ามาชิง หนึ่งแสนบาทตอบผิดตกรอบ พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ให้มั่นใจก่อนนะฮะพร้อมแล้ว
บาย
ไป คุณพลอยครับตอบว่า
เจนนิเฟอร์คิมค่ะ
ถูกต้อง คุณพลอย
โอ้
เจนนิเฟอร์คิม
เก่งมากเก่งมาก
โอ้ลูกสาวลูกสาว
โอ้โห
สาวอ่ะ
มาดูภาพเต็มๆกัน พี่คิมจริงๆด้วย
เต็มจอเลยนะ
เต็ม
เก่งมาก
วันนี้ได้คุณพลอยมาแล้วขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะคุณปลายคุณณดลและคุณตองขอบคุณครับ พูดถึงเจนนิเฟอร์คิมนึกถึงอะไร
นักร้องคุณภาพค่ะ
นักร้องคุณภาพ
สวยเซ็กซี่อึมผมชอบ
อ่าคุณนึกถึงอะไร
เขาเก็บว่าวครับ
เฮ้ย
คุณไปว่าพี่คิมหน้าเหมือนเขาเก็บว่าวเหรอครับ
ก็มันใหญ่ฮะแล้วมันขาว
อ่า
มันขาวคล้ายๆข้าวเกรียบคุณดูข้าวเกรียบว่าวคุณนึกถึงพี่คิมแน่นอนผมบอกว่าไม่ใช่ข้าวเกรียบว่าวก็ได้
ขาว เออบอกว่าเหมือนอะไร
เอาแล้วเป็นอะไร
เปลือกหอยนางรม
ทำไมถึงเปิดเพื่อขอนั่งลง
เปลือกหอยนางรมไม่เคยเห็นเหรอ
ทำไมฮะ
มันจะจะจะกลมก็ไม่กลมจะรีก็ไม่รี
แล้วเป็นนี่นี่คือเป็นริ้วด้วย
ถูกต้อง
มีริ้ว
ใช่
ฟลอยถ้าพูดถึงเจนนิเฟอร์คิมคุณจะนึกถึงอะไร
นึกถึงพลังเสียงแล้วก็เป็นเหมือนแบบดีว่า
อืม
โอ้โหไอ้นี่แม่ชมเหมือนรู้ว่าเขาจะมา
อ่า แต่ถ้าพูดถึงผมนะผมนึกถึงคอนเสิร์ตเขา
นี่ใครพูดเนี่ย
ผมแฟรงค์ประกชน
เฮ้ยสุดยอด
ผมนึกถึงคอนเสิร์ตเขาคิมรับแขก
อ่ะใช่
เร็วๆนี้กำลังจะมี
ถูกต้องครับผม
คอนเสิร์ตอย่างนี้อยากไปดูไหม
อยากไปค่ะ
ต้องขอบัตรนะถ้าจะขอนะจะขอเข้าไปดูนะ
ค่ะ
ขอเจ้าตัวเขาเลย
จริงเหรอ
เจนนิเฟอร์คิมพี่คิมสวัสดีครับ
มีคน มีคนตะกี้เผาเอาสยับเลยพี่พี่บอกเขาสิว่าหน้าเขาเหมือนเขาเก็บว่าว
ไม่บอกเลย
ตะกี้คุณพูด
พูดดิ
ไม่พูด
ตะกี้พูดถึงพี่อย่างนี้
บอกเปลี่ยนแล้วเปลือกหอยนางรม
เปลี่ยนเป็น
คนบ้าที่สารพัด
เดี๋ยวก่อน
เออ
อีเชา
ไม่มีชาวเลย
พี่คิม
อีเชานี่ถ้าหน้าฉันเป็นข้าวเกรียบว่าวหน้าแกคือถาดใส่ข้าวเกรียบว่าวมันต้องใหญ่กว่าข้าวเกรียบว่าว
เออ
ที่พูดไปหมดเนี่ยเพราะเอ็นดูพี่คิม
เออ
แล้วอยากจะบอกพี่คิมว่านี่ชาวเอง
เออ
เช็ดเช็ดฟองน้ำลายข้างมุมปาก
เป็นฝ่ายนกกระจอกพี่
อันนี้เป็นเป็นสไตล์ของฮิปฮอป
เดี๋ยวก่อน
ที่เมืองนอกเขากำลังฮิต
จะแถวบ้านฉันคนจีนเขาเรียกแซชือ
อ๋อแซชื่อ
แซ่จือ
แซชื่อคืออะไรคะ
แซ่จือ
คือร้อนในมากๆมันจะเป็นเม็ดเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่เมืองนอกที่อเมริกาเขากำลังฮิตพวกเด็กฮิปฮอป
อ๋อ
ปากนกกระจอกนี่แหละ โย่ซับนกกระจอกโย่
เออได้อยู่ใกล้พี่คิมแล้วอยากจะบอกอะไรพี่คิม
ดีใจติดตามผลงานพี่คิมมานานแล้วค่ะขอกอดได้ไหมคะ
โอ้
แม่ ตอบถูกติดตามผลงานเลยว่ะ
เออ
ดูดูหน้าตานางก็น่าเอ็นดูนะแต่พอนางกอดปุ๊บมีความรู้สึกว่า
ทำไม
เด้งกว่าฉันอีก
จริงเหรอแอร์ได้ทำงานพี่
มันไส้น้องชัชนีคนนี้ขึ้นมา
พี่คิมวันนี้พี่คิมมากับคอนเสิร์ต
ค่ะ
ซึ่งกำลังจะมีให้ชมกันเร็วๆนี้
ค่ะ
คิมรับแขก
คำว่าคิมรับแขกก็คือการที่เราเห็นเกสหรือแขกรับเชิญของเราทุกๆคนเป็นเหมือนแขกของเรา
อืม
ครับ
ในขณะเดียวกันคนดูก็เป็นเหมือนแขกของเรามาบ้านเราเราก็จะดูแลต้อนรับขับสู้อย่างดีเพื่อให้เขามีความสุขเหมือนประหนึ่งว่าเขาอยู่ที่บ้านเขา
อ่า โอเค
อ่า
แขกรับเชิญมีใคร
อะไร
มีใครบ้าง
บ้าง
มีพี่เบิร์ดพี่ฮาร์ดอ่า
อ่าถูกต้อง
อ่า พี่พี่ฮาร์ด
ค่ะแล้วก็มี ปานธนพร
ปาน โอ
yes
้
แล้วก็มีสามีแห่งชาติ
อ่าฮะ
ชอนชินาโช
อายาชอนมาด้วย
คนหนึ่งที่ผมสนใจสามีแห่งชาติ
ใครเป็นคนเลือกอะพี่คิม
กูนี่แหละ
เออ
ความชอบส่วนตัวเอาความชอบส่วนตัวเลยใช่ไหม
ชอนเนี่ยยืนเฉยๆก็กรี๊ดแล้วอ่ะ
อ่
ถูก
เขาเป็นผู้ชายที่แบบมีมาดอ่ะ
า อืม
จริงๆแล้วเป็นผู้ชายไหลๆนะ
มี sex appeal
อ่า
เซ็กอะไรนะ
appeal
เฮ้ย คอนเสิร์ตจะมีให้ชมกันเมื่อไหร่ติดตามกันได้ยังไงครับผม
คอนเสิร์ตนี้นะคะรับรองได้ว่าสนุกแน่ๆ สิบหก สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะที่ Royal Paragon Hall นะคะ
ครับผม
ซื้อบัตรได้ที่
ซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
Major นะคะทุกสาขาแต่ตอนนี้ก็เปิดให้จอง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
จองไปเยอะแล้ว
ครับผมติดตามกันให้ดีทุกโชว์ทุกคอนเสิร์ตของผู้หญิงคนนี้เต็มไปด้วยความสนุกไม่ใช่แค่เพลงเพราะๆเท่านั้น
ค่ะ
ยังมีการท้อการพูดคุยนะที่คุณจะเห็นความสนุกเดี๋ยวเรามาลองมาดูกันช่วงหน้าเราจะมาล้วงความลับของพี่เจนนิเฟอร์คิม
เฮ้ย
นี่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รู้ว่าในคอนเสิร์ตจังหวะ talk มันจะสนุกสนานขนาดไหน
ไอ
อ่าสักครู่เดียวครับในดารามหาชน เอาสู่ช่วงแจ็คพอตของดารามหาชนครับ ตอนนี้นะฮะเราได้ผู้โชคดีมาเข้ามาชิงหนึ่งแสนบาทคุณพลอย พลอยง่ายมากแจ็คพอตของเราให้หมุนวงล้อถ้าหมุนวงล้อปุ๊บลูกศรหยุดปั๊บชี้อยู่ที่ช่องไหนรับเท่าจำนวนเงินในช่องนั้นไปเลยแต่ถ้าเกิดตกในช่องพี่คิมแล้วก็รับไปเลยแจ็คพอตของเราหนึ่งแสนบา
ค่ะ
แถมเรายังโชคดีให้ล้วงความลับของพี่คิมสามข้อ
ค่ะ
ถ้าตอบได้แต่ละข้อรับหน้าของพี่คิมเพิ่มไปข้อละหนึ่งหน้า
ค่ะ
ตอบถูกสามข้อรับสามหน้าเพิ่มโอกาสเงินแสนให้กับตัวเอง
อ่า
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วมาล้วงความลับกับพี่เจนนิเฟอร์คิมกันเลย ถ้าพร้อมแล้ว เรามาล้วงความลับกันเลย อย่างที่ทราบกันดีว่าคุณเจนนิเฟอร์คิมครับมีคอนเสิร์ตเจนนิเฟอร์คิมรับแขก และมีคนอยู่คนหนึ่งที่คุณคิมอยากมาให้ร่วมงานด้วยมากที่สุด คือใคร ระหว่าง เหอเจียจิ้งที่แสดงเป็นจันเจ้าในเปาบุญจิน หรือ ลีเลียงเวย ผู้ที่แสดงเป็นติงลี่ในเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อืม ถ้าดูจากแขกรับเชิญแล้ว
อืม
มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย
เออ
คิดว่าน่าจะเป็นจันเจ้า
เออติงลี่ก็ผู้ชายนะ
แต่หนูชอบจันเจ้า
แต่ดูชอบแต่เจ้า
ไม่อยากจันเจ้า
เออ
เอาที่พี่คิมชอบเว้ย
เอาเหรอคะ
เออ
อะไรของวะ
ตอบแบบตัวเองชอบอ่ะ
เออว่ะ
ไม่เขาคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงก็น่าจะชอบอะไรคล้ายๆกัน
เออ อ่า
ใช่จันเจ้าตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขาหล่ออะ
เพราะฉะนั้นจะตอบว่า
จันเจ้าค่ะ
จันเจ้าเหอเจียจิ้ง
ค่ะ
ไปฟังเฉลยครับ
ในคอนเสิร์ตคิมรับแขก
ค่ะ
พี่อยากจะร่วมงานกับแขกรับเชิญคนนี้ค่ะ
ตอบว่า
หน้าฉันเหมือนเปาบุญจิ้นเหรอ ลีเลียงเวยค่ะติ๊ก
ทำไมล่ะคุณพี่
เขาเท่เขาน่าประทับใจคือเขาเป็นเจ้าพ่อเขาเหมือนกับพระเอกในดวงใจในยุคที่เรายังเป็นเด็กๆอยู่เลยนะคะเรื่องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เนี่ยเท่มากทุกวันนี้เขายังเท่อยู่เลยกล้ามแบบโอ้โหซิกแพคอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า
คือคนเนี่ยถ้าจะดูหล่อเนี่ยต้องดูหล่อจนมาถึงปัจจุบันก็ยังหล่ออย่างเงี้ยไม่ใช่แบบโอ้ยไม่หายไปไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะคงความหล่อไว้ได้อย่างยาวนานเอา
ใช่ ใช่
ไม่แล้วแต่แต่พี่ได้ติดต่อเขาไหมฮะ
ล่ะ
ฟอยพี่ต้องรับแขกจนโบนะ หมายถึงว่าหมายถึงว่าตาโบไปเลยอ่ะ
อ๋อ
พี่ต้องรับแขกจนแบบต้องทำคอนเสิร์ตคิมรับแขกจนตาโบไปเลยอ่ะ
แม่
อ๋อมันต้องซ้อมเยอะเนาะ
อ๋อ
ใช่
สาบานได้นะว่าแกคิดอย่างเดียวกับฉัน
ใช่ ผมก็นึกว่าไอ้นั่นโบ
อะไรอ่ะ
ตาโบ
ข้อแรกผ่านไปครับผมไม่ถูก งั้นเรามาล้วงความลับในข้อที่สองครับ คุณเจนนิเฟอร์คิมครับมีความสามารถซ่อนอยู่ในตัวมากกว่าการร้องเพลง ถามว่าความสามารถพิเศษนั้นคืออะไรระหว่างจิตรกร หรือนักชิม
หนูติดตามไอจีพี่คิม
อ่าฮะ
หนูเห็นพี่คิมลงรูปอาหารเยอะมาก
อ่า
หนูคิดว่าน่าจะเป็นนักชิมค่ะ
นักชิม
ค่ะ
ยืนยันคำตอบ
ยืนยันค่ะ
ไปฟังเฉลยครับ
ความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวที่มากกว่าความเป็นนักร้องคือการเป็นนักชิมค่ะถูกต้อง
จริงๆผู้หญิงคนนี้เรื่องกินไม่ได้เลยแม้กระทั่งเมนูง่ายๆอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ค่ะ
ต้องยังไง
บะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยต้องใช้น้ำเดือดเกินร้อยองศา
ให้มันเดือดแบบพริกๆ
เพราะว่าเพราะว่ามันมันมันใช้เวลาแค่ประมาณไม่เกินสามนาทีแล้วภาชนะที่ใส่ ต้องไม่ใหญ่เกินไปน้ำที่ใส่ต้องไม่มากเกินไปพอท่วมมัน
แล้วถ้าใหญ่กว่ามันจะเป็นไงพี่คิม
น้ำมันจะเจิงมากมันจะแบบมันจะไม่อร่อยน้ำมันจะไม่พอดีกับเครื่องปรุง
มันจะหลงเหลง
ชามจะหลงเหลง
มันจะอืด
ว่าเทลงไปปุ๊บเนี่ยไม่เกินสามนาทีบางคนอาจจะแค่สองนาทีกว่าๆเพราะมันร้อนมากแต่ถ้าเลยจากนี้ก็พี่จะไม่กินเลยนะ
เดี๋ยวผมไปซื้อให้ข้างนอกดีกว่าไหมครับ เพราะว่าเกรงว่าจะหาชามอุปกรณ์ไม่ได้
เออ
ครับแล้วนี่พี่แวะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตพี่กินถ้วยครับพี่ไม่เฟี้ยงทิ้งเลยเหรอครับ
อันนั้นอันนั้นเผื่อเหลือเผื่อขาดอันนั้นจะใช้เวลาบินไปต่างประเทศเงี้ย กินบนฟ้ามีความสุขที่สุดเลยกินบนเครื่อง
ทำไมอ่ะ
มีความรู้สึกเหมือนนางฟ้า เพราะธรรมดาจะกินกินเครื่องเส้นตามเนี่ยทางสามแพร่ง
สุดยอดเอาเยี่ยมกินในกระทง
เป็นนักชิมใช่ไหม
ครับผม
อ่า
โอ้สุดยอด
ผ่านไปสองข้อแล้วตอบถูกไปหนึ่งข้อ
สุดยอดครับ เยี่ยม
ต่อไปเรามาข้อสุดท้ายข้อที่สามครับ คุณเจนนิเฟอร์คิมครับขึ้นคอนเสิร์ตมากมายในฐานะแขกรับเชิญจนได้ฉายาว่า ดีว่าสาธารณะ แต่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันครับเคยเกิดขึ้นก่อนขึ้นเวทีนั่นคือเหตุการณ์ใดระหว่าง กางเกงในขาด หรือลืมเขียนคิ้ว
เออน่าจะตื่นหิว
โหดโหดทั้งคู่เลยมันโหดทั้งคู่สำหรับสำหรับผู้หญิงนะ
น่าจะตื่นเต้นตื่นหิว
ออกคอนเสิร์ตน่าจะมีช่างแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ให้ คิ้วน่าจะไม่ลืมแต่จริงๆน่าจะเป็น แต่กางเกงในขาด ก็น่าจะขึ้นเวทีได้นะ
เออ ตอบว่า
กางเกงในขาดค่ะ
ไปฟังเฉลยครับ
ครับ
เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในการขึ้นคอนเสิร์ตของเจนนิเฟอร์คิมก็คือ
กางเกงในขาดกางเกงในขาด
นี่
กางเกงในขาด
ฉันเป็นคนทุเรศขนาดนั้นเลยเหรอ
กางเกงในขาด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 ดูเลย
เออเออ เออบรรยากาศเหมือนเด็กล้อเลียนอ่ะเกงในขาด
พวกคุณอยู่แก๊งเด็กเลวใช่ไหม คนดีๆก็ไม่ทำกันแบบนี้หรอกล้อเด็กผู้ชายก็แย่ที่ล้อเด็กผู้หญิง
พี่ก็ไม่น่าถาม เออ นั่นคือเหตุการณ์
กางเกงในขาด
กางเกงในขาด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 
หน้าไม่อายหน้าไม่อาย
เออ
วันนั้นเป็นวันอะไรไม่รู้บ้าอะไร
เออ
กางเกงในตัวนี้เป็นกางเกงในเปื่อยที่สุดที่เรามี
เออ
แล้วมีความรู้สึกมันใส่สบาย
อ๋อ
ฉันฉันชอบเคยเคยมีมีชุดนอนเน่าไหม
อ่า
ชุดนอนเน่าผ้าห่มเน่าหมอนเน่า
อ่า
นะพวกเราจะชอบแล้วมีความรู้สึกว่ามันรอบสุดท้ายแล้วฉันอยากจะแบบสบายสบายไม่คงไม่เคยมีใครเห็นมั้งวันย้วยขนาดไหนหรืออะไรกันแล้ว
สบายสบายตัว เออเออ
และด้านข้างเนี้ยมันจะเป็นกางเกงในทรงจักคันหูเนี่ยนิดนึงคือจะปิดข้างหน้าแล้วก็ปิดข้างหลังแล้วก็จะมีเส้นข้างๆเนี้ยที่จะยึด
อ่า บางๆอ่าอ่าอ่า
เล็กๆเหมือนสายยกทรงที่มันติดอย่างเงี้ยแต่มันเป็นผ้าผ้าผ้าฝ้าย
ผ้าลื่นๆ
อ่า
แล้วเราก็รีบว่าพี่คะพี่คะน้องก็บอกว่าพี่คะเร็วๆค่ะเหลือหนึ่งนาทีต้องเดินกลับไปแล้วค่ะพี่คิมคะเร็วๆค่ะแหวก
อ่า
คือดึงอ่ะแล้วเราก็ดึงข้างเดียว
รีบดึง
ดึงครั้งเดียวปุ๊บมันขาดตรงไหน
ขาดตรงนี้เลย แหวก
ขาดตรงนี้ปุ๊บมันเกาะไม่อยู่เลยนะ
ก็หลุดเลยฮะ
ครับผมเป็นเกงในสะพายแล่ง
มัน เออเออเออ
ทุเรศจะจีสติงก็ไม่สะพายแลกหาอะไรล่ะ
แล้วพี่ทำยังไงพี่ทำยังไงแก้ไขปัญหายังไง
คอสตูมเนี่ยใกล้อยู่ใกล้ๆเรา
เออ
จะมีเข็มก็ได้อยู่ตลอดแล้วในเวลานั้นเราก็ใช้วิชาคหกรรมที่เราเคยเรียนมา
เออเย็บปักถักร้อย
ไม่ว่าจะเป็นเข้าถ้ำด้นถอยหลังสอยตะลุยอะไรกันแล้วแต่
เออเออเออถ้าคุณเอากล้องมือถือสอดไปในห้องน้ำนะครับคุณจะเห็นเจนนิเฟอร์คิมถกกระโปรงอยู่ แล้วเยอะจริงทำไมพี่
ใช่ใช่ใช่ฉันทำฉันทำอย่างนี้
อ๋อ
ฉันทำอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้ เดี๋ยวข้างหน้าก็บอกว่าเร็วๆค่ะพี่เหลือสามสิบวิแล้วเดี๋ยว ถ้าพูดอีกทีนะพี่จะไม่ใส่กางเกงในขึ้นเวที
โอ้
แป๊บเดียวมันก็เสร็จ
ตอบถูกไปสองข้อเพิ่มอีกสองหน้าไปหมุนวงล้อกันเลย
ค่ะ
เลือกเลยว่าจะวางตรงไหนศูนย์ก็ได้หรือว่าที่ตัวเลขอื่นๆก็ได้ครับผมเลือกครับผม ตรงนี้
ตรงที่ศูนย์ แม่
ตรงไหนครับ
อีกหนึ่งป้ายครับ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้
ปิดศูนย์
ปึ๊บ อวยชัยให้พรลูกสาวหน่อย
มีผัวหรือยังจ๊ะลูก
ยัง
การไม่มีผัวเป็นลาภอันประเสริฐเพราะการมีผัวคือการแวะไปใช้กรรม ดังนั้นเราจึงมีบุญสะสมเยอะขอให้บุญทั้งหมดที่หนูมีจากการไม่มีผัว มาช่วยหนูให้หนูแบบว่าได้แสนหนึ่งโชคดีค่ะ
นับถอยหลังพร้อมกัน ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์เลย เอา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 ดี ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ รับไป สองหมื่นสี่พัน บาท นะครับและเท่านั้นยังไม่พอครับระหว่างทางเก็บได้อีก สองหมื่น รวมเป็นทั้งสิ้นวันนี้รับกลับบ้านไป สี่หมื่นสี่พัน บาท ครึ่งแสน สุดท้ายนี้พี่คิมครับอยากให้ฝากคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นหน่อยครับผม
ค่ะก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ห้าแล้วนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็ทุกๆครั้งแขกรับเชิญของเราก็จะเป็นตัวแปรที่จะทำให้คอนเสิร์ตนี้สนุกสนานขึ้นเรื่อยๆซึ่งคราวนี้เราก็จะเปิดตัวในฐานะของดีว่าสาธารณะก็อย่าลืมนะคะ สิบหก สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall ค่ะ
ผมรู้ว่าผู้หญิงคนนี้รักการร้องเพลงมากมากเธอฝึกฝนอย่างตลอดเวลาถึงแม้ว่าทุกคนจะบอกว่าเธอเก่งแล้วเธอคือดีว่าแล้วแต่เธอก็ยังฝึกอยู่ตลอดแล้วก็ทุ่มเทกับการร้องเพลงทุกทุกครั้งทุกๆงานที่ได้ไปเจอกันเธออยู่บนเวทีรับรองว่าไม่ใช่แค่เพลงเพราะๆคุณจะได้รับเสียงหัวเราะไปด้วย
แค่เจาะมุกก็ฮาแล้ว
และมีความสุขไปตลอดทั้งคอนเสิร์ตติดตามได้เจนนิเฟอร์คิมรับแขกนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่คิมมากๆครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับวันนี้นะครับความสนุกมีเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาเที่ยงตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดแห่งนี้กับรายการ
ดารามหาชน